ฝูงอีซูซุ 1.9 Blue Power คัดสรรมาให้พี่น้องคนไทย ได้รถดี รถสวย รถถูก ไปทำมาหากิน เสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้อง X Series 1.9 Blue Power Cab นะครับ ค่างวด 10,000 บาท 1.9 S ฉลามบกนะครับ หน้าหล่อๆแบบนี้ ค่างวดอยู่แค่ 8,000 บาทนะครับผม 8,000 เครดิตดีผ่อนแค่ 7,000 รถปี 2021 นะครับ 459,000 ไมล์ 50,000 โลครับ ถัดมาที่ S ไม่ใช่ S นะครับ LDA นะครับไอตัว Z เลย 669,000 ปี 2022 นะครับ 2022 ตัวนี้ตัว S นะครับผม SDA ค่างวดอยู่ประมาณ 9,000 ครับพี่น้อง S Cab นะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ 7,000 บาทนะ โคตรเยอะเลย เข้ามาเลือก เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งกันก่อนได้นะครับผม นี่ก็ตัว S นะครับผม S ปี 2022 529,000 ค่างวดอยู่ประมาณ 9,000 บาท เครดิตดีครับพี่น้องครับ X Series แปลงหน้า MU-X นะครับ ตัวล่าสุดเลยโคตรหล่อเลย รถคันนี้ปี 22 นะครับ เลขไมล์ 70,000 หรือ 80,000 โลนะครับ เอาไปฟรีดาวน์นะ เอาไปฟรีดาวน์เครดิตดีนะครับพี่น้อง LDA นะครับ LDA ปี 2020 ครับ 559,000 ค่างวด 9,000 ครับพี่น้องครับ มา LDA ไม่ใช่ตัว Z ตัว Z Z สีขาว โอ้โห นาน ๆ ทีจะเห็นนะครับ ส่วนมากเจอแต่สีเทาแล้วก็เทาแลมโบ 669,000 ค่างวด 10,000 บาท ไมล์แค่ 50,000 โลนะครับผม มาตัวนี้ตัว S Cab นะครับ S Cab SDA นะครับผม 459,000 ปี 2021 เลขไมล์ 90,000 โลจ้ะเอามา มาหล่อๆ สวยๆ ทั้งนั้นนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เครดิตดีมาหากันเลย ไม่มีเครดิตก็ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้องครับ อยากเบิ่งรถตัวจริงบอ
อยาก
อยากลองขับรถตัวจริงบอ
อยาก
มาหากันบางพี่ครับพี่น้อง บิ๊กสระแก้ว ดีที่สุดสระแก้ว เสี่ยยะจัดให้นะครับบอสะดวกมาบอ
แมน
อยู่ไกลบอ
แมน
เฮามีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้าน
ฟรี
เรื่องอนุมัติส่งรถฮอดหน้าบ้าน
ฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่าย เสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจเสี่ยยะง่ายๆ พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้ เสี่ยยะขวัญใจคนจน สวัสดีครับ